คลิปก่อนหน้าเราพาไปลุยกินกันถึง สิบ ร้านแล้ว คลิปนี้ไปค่ะ มากินกันต่อเลย เพราะเชียงใหม่เป็นเมืองของอร่อย สามสิบ ร้านสตรีทฟู้ดเชียงใหม่ อี พี สอง มาเริ่มกันที่ครัวป้าอ้อย ครัวที่เป็นแหล่งรวมความอร่อย การันตีด้วยรางวัลมิชลินไกด์ จุดเด่นอยู่ที่รสชาติของอาหารตามสั่ง ที่ใช้วัตถุดิบอย่างดี จากฝีมือป้าอ้อยเจ้าของร้านที่ทำเองกับมือทุกจาน เมนูแนะนำจะเป็นต้มยำปลากระพง ขนมปังหน้าหมู และปูนิ่มทอดกระเทียม บอกเลย ใครได้มาลองฝีมือป้าอ้อยต้องเป็นถูกใจทุกคน คอนเฟิร์ม กล้วยทอดธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ดูได้จากคิวที่แน่นตลอดทั้งวัน หลายๆ คนเลยเรียกว่ากล้วยทอดบัตรคิว ความพิเศษที่ทำให้กล้วยทอดธรรมดากลายเป็นกล้วยทอดที่ไม่ธรรมดาก็คือ แป้งสูตรเด็ดของทางร้าน ที่มีส่วนผสมของกลอย ทำให้แป้งมีความกรุบกรอบกว่าแป้งทั่วไป กินแล้วกรอบนอกนุ่มในสุดๆ แถมกล้วยด้านในยังชุ่มฉ่ำ หวานธรรมชาติแบบไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย My Moka Pot ร้านกาแฟหม้อต้มที่ตั้งอยู่บนรถคันเล็กๆ ความพิเศษของร้าน My Moka Pot ก็คงเป็นเสน่ห์ของการบดเมล็ดกาแฟด้วยเครื่องแบบแมนนวล หรือที่จะเรียกว่า Manual Coffee ก็ได้ เป็นการใช้มือหมุนเครื่องบดกาแฟเอง แล้วเอาไปต้มในกาน้ำเล็กๆ แบบมีเสน่ห์เฉพาะตัวขนมเบื้องลุงเหน่ ขนมเบื้องแป้งกรอบ ครีมล้น เจ้าเด็ดเก่าแก่ขายมานานกว่า เก้า ปี จุดเด่นคือตัวแป้งกรอบนาน ครีมขาว รสชาตินุ่มนวล หวานพอดี ไส้ให้มาแบบแน่นๆ หน้าล้น โรยด้วยงาคั่วเพิ่มความหอม มีให้เลือกสองไส้ด้วยกันก็คือ ไส้เค็มและไส้หวาน ราคา สองชิ้น ห้า บาทเท่านั้น แต่ว่าลำขนาดเลยเจ้าอ้อนนมสด ร้านนมเจ้าเก่าขวัญใจของเด็กมช เรียกว่ากินกันตั้งแต่รุ่นพี่ไปจนถึงรุ่นน้อง จุดเด่นอยู่ที่มีเมนูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปังนึ่งสังขยา ขนมปังปิ้ง ปังหวานเย็น นมสด น้ำปั่น และชาต่างๆอีกมากมาย ซึ่งเครื่องดื่มของทางร้านจะใช้นมสดชงทั้งหมด ทำให้มีความเข้มข้น หอมนมทุกแก้ว เป็นอีกหนึ่งร้านประจำสายหวานที่ไม่ควรพลาดขาหมูช้างเผือก ร้านนี้ยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยในย่านตลาดช้างเผือก เรียกว่าถามคนในเชียงใหม่ใครๆก็รู้จัก จุดเด่นอยู่ที่ความนุ่มของเนื้อขาหมู และขาหมูที่ชุ่มฉ่ำ ซอสน้ำราดก็เข้มข้น กลมกล่อม หวานเค็มกำลังดี กินคู่กับผักดองเข้ากันสุดๆ ใครที่มาย่านนี้สังเกตได้ง่ายๆ แม่ค้าคนสวยที่ใส่หมวกคาวบอยเลยบัวลอยเจ๊ซวง ถ้าถามหาร้านขนมหวานในย่านตลาดช้างเผือก ก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นร้านเจ๊ซวง ร้านนี้มีขนมหวานให้เลือกอย่างหลากหลาย แต่เมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งคือ บัวลอยไข่หวาน เมนูนี้มีทั้งความหวาน หอม รับประทานเข้าด้วยกันกลมกล่อมสุดๆ ใครที่มาเที่ยวย่านนี้เสร็จจากของคาวแล้ว อย่าลืมแวะมาตบท้ายของหวานที่ร้านเจ๊ซวงกันด้วยนะกะหรี่พับมวกเหล็ก แต่ก็มีที่เชียงใหม่เหมือนกันนะ ร้านนี้เป็นร้านเบอร์ต้นๆ ด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ทำให้คนเชียงใหม่คุ้นเคยและเป็นที่ถูกใจกันทั่วหน้า จุดเด่นของที่นี่คือความกรอบของแป้ง และไส้ที่อัดแน่น ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด สาม ไส้ คือ ไส้ไก่ ไส้ถั่ว และไส้เผือกหอม กรอบอร่อยแบบเด็ดดวง มิสเตอร์วิลเลียมกาแฟโบราณ ร้านกาแฟรถคันเล็กน่ารัก ที่มีลุงวิลเลียมเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งถือเป็นสีสันและเสน่ห์ของร้าน จุดเด่นของเครื่องดื่มที่ทำให้มัดใจลูกค้า สามารถสั่งแบบตามใจชอบ เรียกว่าจะเอาอะไรผสมกับอะไรก็สามารถบอกลุงแกได้เลย ซึ่งเมนูขายดีก็จะเป็นชาเขียวผสมชาไทย ชากุหลาบผสมมิ้นท์ ราคาก็ดี แก้วละ สามสิบ บาทเองจ้า เครปน้องเหนือ ร้านเครปเจ้าเด็ดในย่านเจ็ดยอด ที่มาพร้อมกับสโลแกน กัดคำโตโอ้โหไส้ทะลัก เพราะร้านนี้ให้ไส้แบบจัดเต็มจริง เมนูที่ได้รับความนิยมจะเป็นแป้ง charcoal สูตรเข้มข้น top ด้วยไส้พริกเผาหมูหยอง ราดด้วยมายองเนสที่ทางร้านทำเอง สำหรับสายหวานก็จะเป็นนูเทลล่า มะพร้าวอ่อน ฝอยทอง ราดซอสครีมไข่แดง บอกเลยว่าอร่อยจริง เด็ดทุกคำ ผ่านมาเกินครึ่งทางแล้ว กินกันจนจุกไปเลย คลิปต่อไปเราจะพากันไปกินต่อให้ครบ สามสิบ ร้านสตรีทฟู้ดห้ามพลาดเชียงใหม่ ไม่อยากพลาดร้านเด็ด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ tripgether กันด้วยนะคะ